สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ค่ะสองดวงใจเคียงรักนั้นนะคะกำลังจะเดินไปสู่จุดหมายปลายทางก็คือจะจบแล้วนั่นเองนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ หวานก็ชอบตัวละครตัวหนึ่งซึ่งเขียนบทละครมาได้ดีมากเลย นั่นก็คือตัวละครหลินไหหลูค่ะ หวานว่านะคะเขาคือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในละครเรื่องนี้เลยนะคะ บทโคตรจะดีค่ะ รับบทนี้โดยคุณจางเหยานะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะพระเอกนางเอกคือคุณจางว่านอี้แล้วก็คุณเหรินหมินนั่นเองค่ะ แต่ว่าก็มีดารามากฝีมืออีกหลายๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็เล่นผ่านแบบว่าโอ้โหครึ่งเรื่องเข้าสู่โค้งสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ดึงดูดที่สุดของละครนั้นดูเหมือนว่าจะถูกเปิดเผยไปแล้ว นั่นก็คือความนัวนัวนะคะ ความอิจฉาริษยาเรื่องราวของการเสียชีวิตนะคะของท่านแม่ของอีหนิงก็คือกู้หมิงหลันนั่นเองค่ะ ก็โอ้โหหักมุมไปหักมุมมานะคะ แล้วก็ในเวอร์ชันละครก็มาลงที่เฉินหรันนั่นเอง ซึ่งเป็นฮูหยินของพี่ชายคนโตตระกูลหลัวนั่นเองนะคะ ก็เออไปเรื่อยๆนะคะสำหรับตัวของบทละครค่ะ ส่วนนะคะใน part สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องราวที่อีหนิงนั้นก็คงจะต้องแต่งงานนะคะ แล้วก็จ้องไปดูถึงจุดจบของลู่โหว่าจะเป็นอย่างไรด้วยนะคะ ส่วนความรักของอีหนิงกับหลัวเซินหยวนก็เหมือนขนมหวานที่ให้พวกเราแบบเออรู้สึกมีความสุขในเรื่องนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความตื่นเต้นหรือความดึงดูดอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแล้วสำหรับละครเรื่องนี้เราดูเพื่อที่แบบโอ๊ยตายแล้วสดใสหัวใจพองโตนะคะ <laughs> เอาละค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวละครในบ้านตระกูลหลัวนะคะ เหล่าบรรดาผู้หญิงก็ทยอยแต่งงานกันไปหมดแล้วนะคะ มีทั้งอะไรนะหวีวี่แล้วก็อีซิวด้วยค่ะ ก็สามารถจะพบคนที่พวกนางสามารถจะพึ่งพาได้ในเวอร์ชันละครไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางหลินไหหลูเองก็มีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นแม่ใหญ่ของบ้านที่ดีมากๆเลยนะคะ นางดูแลทุกอย่างได้ดีหมดเงินทองบัญชีคนต่างๆรวมทั้งดูแลสามีด้วยให้อยู่ในโอวาทค่ะ นั่นก็คือหลัวเฉิงจางนั่นเองนะคะ หลังจากที่หลัวเซินหยวนเองนะคะ ได้แบบมีตำแหน่งใหญ่โตแล้วในตอนนี้ก็ทำให้นะคะ ทางด้านของหลัวเฉิงจางก็ต้องถอดบทบาทของการเป็นผู้ที่มีปากมีเสียงมากที่สุดในครอบครัวตระกูลหลัว เพราะว่าที่สำคัญแล้วเนี่ยตัวของพระเอกซึ่งเป็นลูกชายอะนะคะ มีตำแหน่งสูงกว่าพ่อค่ะ <laughs> ในละครนั้นให้มานั่งทำงานแบบในหน่วยงานเดียวกัน ซึ่งพ่อจะต้องออกมาต้อนรับด้วยนะคะ ณ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่แบบทำให้พวกเรายิ้มยิ้มได้ เพราะว่าไอ้พ่อคนนี้ในเวอร์ชันละครเนี่ยน่าหยุมหัวมากๆ แล้วก็คอยมีความลำเอียงทำให้ชีวิตของอีหนิงนั้นได้รับความลำบากมากๆนะคะ ก็โดนหลัวเซินหยวนนั้นใช้งานนะคะ เรียกได้ว่าสั่งสอนค่ะ พ่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าตอนนี้ไม่มีปากมีเสียงในตระกูลหลัวสักเท่าไหร่ เสียงของหลัวเซินหยวนพระเอกของพวกเรานั้นดังที่สุดแล้วนะคะในตอนนี้ค่ะ <laughs> เอาละค่ะแต่ถามว่านิสัยไม่ดีเนี่ยยังมีอยู่ไหมนะคะพ่อหลัวเฉินจางนั้นก็มีแหละค่ะแต่ว่านะคะพอเอ่อนิสัยไม่ดียังอยู่มีความเห็นแก่ตัวอยู่มากๆแต่ว่าด้วยความที่ไม่มีเอ่อเสียงที่เสียงที่ดังพอในตระกูลแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าแบบไม่ค่อยได้รับความสนใจจากคนอื่นๆโดยเฉพาะหลัวเซินหยวนยิ่งไม่สนใจหลัวเฉิงจางใหญ่เลยนะคะก็สิ่งนี้ก็ไม่ได้ถือว่าหลัวเซินหยวนทำอะไรผิดนะจะมาพูดถึงเรื่องกตัญญงกตัญญูอะไรเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งนะคะที่เป็นการกระทำของหลัวเฉิงจางที่ผ่านมานะคะเขาไม่เคยสนใจความรู้สึกของผู้อื่นเลยนะคะยกเว้นความรู้สึกความพึงพอใจความลำเอียงของตัวเองค่ะแม้แต่เรื่องราวของชีวิตแล้วก็ความตายนะคะเพื่อนๆตัวละครตัวนี้ก็เรียกได้ว่าแย่เนาะหลัวเฉิงจางนะคะแย่มากๆเลยค่ะในตระกูลหลัวนะคะก็เลยถือได้ว่าผู้หญิงมีความค่อนข้างพิเศษตอนนี้ท่านฮูหยินผู้เฒ่าเองก็ยังอยู่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ทางด้านของหลินไหหลูนะคะก็เป็นตัวละครที่ที่แบบเรียกได้ว่าแต่งงานกับหลัวเฉิงจางนั้นโดยแรกเริ่มก็ไม่ใช่ด้วยความรักอยู่แล้วแต่ว่าเป็นเรื่องราวของเป็นเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่เขาจัดการมานั่นเองค่ะพอแต่งเข้ามาแล้วด้วยสินเดิมที่มากมายนะคะก็มาช่วยเหลือพยุงฐานะของตระกูลหลัวซึ่งเป็นตระกูลขุนนางบัณฑิตซึ่งก็ไม่ใช่ขุนนางตำแหน่งใหญ่โตอะไรนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะในฐานะตระกูลพ่อค้าที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะคะทำให้คนตระกูลหลินนั้นเรียกได้ว่าเขารวยแล้วก็รวยค่ะ <laughs> รวยมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะคะนี่คือตระกูลหลินตระกูลมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะเมื่อเราได้ดูถึงการพัฒนาเรื่องของพล็อตละครนะคะในเวอร์ชันละครของเรื่องนี้นะคะเราจะได้เห็นว่าเนี่ยแหละหลินไหหลูนะคะผู้ที่แบบไม่มีบุตรเป็นของตัวเองก็ยังเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในละครเรื่องนี้นะคะเพราะว่าก็ได้รับการวางรากฐานเอาไว้ด้วยความช่วยเหลือของอีหนิงแล้วก็ทางด้านของหลัวเซินหยวนเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะแล้วการที่นางรับหลัวเซินหยวนมาเป็นลูกนะคะโดยถูกต้องตามกฎหมายภายใต้ชื่อของนางเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มให้นางมีปีกที่แข็งแรงมากๆในตระกูลหลัวอีกด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะหลัวเซินหยวนนั้นนะคะดูแลหลินไหหรูเป็นอย่างดีเพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่อีหนิงนะคะผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดนั้นให้ความรักแล้วก็เป็นห่วงมากๆก็คือหลินไหหรูเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าหลัวเฉิงจางเองนะคะตอนนี้ก็เข้าไปนอนกับห้องเมีย <laughs> คือไปนอนกับเมียเมียหลวงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่าสามีก็หันมามองนางด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าครอบครัวสุขสันต์ในตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือได้ว่าหลินไหหรูเนี่ยแบบ lucky in game แล้วก็ lucky in love มากๆเลยแล้วก็ทางด้านของฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเองก็รักลูกสะใภ้คนนี้มากๆเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะในรุ่นใหญ่เนี่ยค่ะคนที่เล่นเป็นหลินไหหรูชื่อว่าคุณจางเหยานะคะซึ่งก็มีฝีมือมากๆแล้วปกติแล้วก็เล่นเป็นฮองเฮานะคะเป็นนางเอกภาพยนตร์คู่กับคุณเหลียงเฉาเหวยก็เป็นมาแล้วแล้วก็เล่นในส่วนของการเป็นฮองเฮาก็เล่นมาหลายเรื่องนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะฝีมือการแสดงนั้นบอกได้เลยนะคะว่าเยี่ยมยอดนะคะส่วนทางด้านของผู้ชายนะคะที่ต้องชมแต่ว่าชมในแง่ของทักษะการแสดงว่าดีก็คือคุณลู่ฟางเฉิงซึ่งมารับบทเป็นหลัวเฉิงจางนะคะเล่นยังไงให้คนเกลียดไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะก็ต้องตบมือให้เขาด้วยเป็นท่านพ่อที่โคตรจะแย่นะคะเป็นสามีที่โคตรจะห่วยเลยค่ะมารวมอยู่ในตัวคนเดียวกันเนี่ยแหละนะคะแต่ก็ต้องเน้นอีกทีนะคะว่านี่มันก็คือเรื่องราวที่เป็นเวอร์ชันในละครเท่านั้นเราจะไม่ได้เห็นนะคะตัวละครตัวนี้มีความน่าหยุมหัวอะไรมากมายขนาดนี้ในเวอร์ชันนิยายนะคะนิยายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยค่ะตอนนี้พวกเรากำลังทัวร์กันอยู่บริเวณแบบมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าเ, เวลาที่พูดคุยกันสมมติเรามีโอกาสไปแบบเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยเราบอกเออเรามาพูดคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเนาะสองดวงใจเคียงรักเนี่ยอย่างน้อยเราต้องเอ่ยเกริ่นขึ้นมาก่อนว่าเออเราจะพูดกันเกี่ยวกับอะไรหรอพูดกันเกี่ยวกับนิยายหรือว่าละครนะคะไม่อย่างนั้นก็คงเถียงกันไม่หยุดแน่ๆเพราะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นคนละเรื่องคนละราวกันไปเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะและส่วนนี้นะคะก็สรุปได้ว่านะคะตัวละครที่หวานชอบมากที่สุดในเรื่องว่ามีบทละครที่ดีให้กับนางมากๆเลยนั่นก็คือบทของหลินไหหลูค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะตัวละครในเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆชอบบทละครของตัวละครตัวไหนมากที่สุดนะคะก็สามารถที่จะ พูดคุยมาในช่องคอมเมนต์ได้นะคะมีความสุขกันทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ